ช่วงเซียนพารวย สนับสนุนโดย ปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกร
ครับกับรายการเซียนเกษตร วันนี้เราพาท่านไปพบกับหลากหลายเรื่องราวกับเกษตรกรที่ปลูกพืชพันธุ์อาหารต่างๆนั้น ทำให้หลายคนรู้แล้วครับว่าวันนี้ถ้าเราจะปลูกพืชให้ได้ผลผลิตดี เรื่องของดิน เรื่องของน้ำเรื่องของอากาศ เรื่องของพันธุ์พืช รวมไปถึงเรื่องของปุ๋ยดีๆ หรืออาหารที่เราจะป้อนให้กับพืชของเรา เรื่องราวตรงนี้จากปากเซียนเกษตร ท่านคงพอจะนำเอาไปปรับใช้ในวิธีการของท่านเอง เอาละครับ หลายคนที่ชมรายการเซียนเกษตร หากท่านต้องการสร้างงานสร้างอาชีพกับบริษัทปุ๋ยอินทรีย์เกษตรไทย ผู้ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกร ท่านสามารถติดต่อกลับเข้ามาที่หมายเลขโทรศัพท์นี้นะครับ เพื่อเป็นศูนย์ตัวแทนจำหน่าย หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตำบล โทรก่อนได้ก่อนครับ เรารับสมัครณปัจจุบันนี้มีผู้คนให้ความสนใจกันมากมาย ท่านล่ะครับ พร้อมจะร่วมกันสร้างสิ่งดีๆให้กับผืนแผ่นดินไทยของเรา ด้วยการเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ในพื้นที่ของท่าน หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตำบล รวมถึงเวลานี้ครับ หลายท่านที่อยู่ในจังหวัดของตัวเอง อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วท่านต้องการที่จะดูแลพื้นที่ทางภาคการเกษตร หนึ่งคน หนึ่งจังหวัด ท่านดูแลอยู่ในจังหวัดของท่านไม่ต้องเดินทางออกนอกจังหวัด รีบโทรเข้ามาเลยนะครับ แล้วจะรู้ว่านี่คือคุณค่าของการสร้างอาชีพกับเกษตรกรดีอย่างไร และเวลานี้บริษัทปุ๋ยซีเกษตรไทยได้ผลิตปุ๋ยขนาด ห้า กิโลกรัม เพื่อนำให้กับทางพี่น้องเกษตรกรที่ต้องการนำไปทดสอบทดลองใช้ หรือพี่น้องคนเมืองที่ปลูกพืชผักผลไม้เล็กๆน้อยๆเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะเป็นไม้กระถางไม้มงคล สามารถนำเอาไปใช้ได้ ติดต่อได้ที่สหกรณ์ใกล้บ้านท่าน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยซีตราปามังกรทั่วประเทศ วันนี้ครับท่านชมรายการเซียนเกษตร ท่านต้องชมให้จบแล้วจะพบกับเรื่องจริง วันนี้เวลาหมดแล้วล่ำลากันไป ขอทุกท่านมีความสุขโชคดีร่ำรวยและแข็งแรงกันทุกคน อย่าเจ็บอย่าจน สวัสดีครับ